อาบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี เบิร์ทุกท่านเด้อป้าลุงเอ้ย ตอนนี้แม่น้องแก้มบุ๋มมาย่างหอยพี่น้องเด้นี่ นี่กลางคืนมันสิเป็นแบบนี้เลยพี่น้อง มันสิเข้ากลับแล้วป้าลุง สองหน่วยซ้อนกันเลย เยี่ยงพอได้ให้แม่น้องอเนยใจรับเท้ามืออื่นเนาะ เพิ่นน่ะเพิ่นสิเป้าเท้า ส่วนลูกสาว เป็นไข้ก็นอนอยู่เรือนกับเอื้อยแล้วก็ละสาวมานอนเป็นหมู่เนาะ แม่น้องแก้มบุ๋มก็เลยมีโอกาส มาเยี่ยงหอย เอ้าแมงตะเต่าเขาคิดว่ามันอยู่กับตมกับตาบ่อยู่เนาะ ไปเบิดเลย อืม ก็เลยหอยสามหน่วย
เป็นคนกับตาผสมวันนี้พัวมาได้
หืม หากนมาพี่น้อง ได้หรือบ่ได้ก็ถารุ่นถาส้มกัน น่ะเรื่อยๆปลาลุง ถ้าลุ้นกันบัดสุดท้ายเด้อปลาลุงว่าสิได้บ่หรือบ่ได้นี่หอยแบบนี้เนาะ หน่วยก็สิบ่ใหญ่ เพราะว่าคนเยื้องหลาย นี่เห็นอีกแล้ว หน่วยก็สิน้อยๆแบบนี้แหละปลาลุงเอ้ย ได้ยินแต่เสียงเขียดหน้าห้องเด้อปลาลุงเอ้ยเลาะทงเลาะท่าคือเก่าเนาะ ปลาลุงคลิปซ่าคลิปสวยก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อปลาลุง แม่น้องแก้มบุ๋มกำลังเทื่อกับบ่ท่วงบ่ทัน ก็สิหาธรรมศาสตร์บ้านนอกบ้านนาเฮาแนวนี้แหละเนาะ คนมาเยี่ยงอยากว่าแทบปะคูมือเลยปะลุงเอ้ย มันก็สิบ่อยากมีแหน่ปานใดเนาะ เขาเจ้าเยี่ยงไปขาย มื้อนั้นมาเยี่ยงกับลูกสาวได้ ติดสิ่งต่างสิ่งมาตรฐานได้หอยหกโลไปติดสิ่งเขาเจ้าได้แต่สี่โลปะลุง แม่น้องแก้มบุ๋มก็เลยบ่ขายให้ลูกสาวไปขายปากทาง นี่สิอยู่แบบนี้แหละปะลุงนี่ โอ้สอนสองหน่วยเลย นี่จ้า นี่ปะลุง เก็บเป็นแบบนี้เลยเนาะ เห็นอยู่บ่
เดี๋ยวปัดคอตัวหนึ่ง
แน่ ปั๊มเอาบ่ <laughs> น้ำลาย คนมากวนมันแล้ว
อ้วนแล้วมัน ออกมาก่อนให้เขาจะ
ถ้าลุ้นกันบัดเมื่อเด้อปะลุงเด้อว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะ ตอนนี้กำลังเลาะเมื่อพี่น้อง แม่น้องแก้มบุ๋มกำลังก้านหอยเลาะเมื่อเนาะ เอามาสองเลาะแล้วมาสองเถื่อนี่แหละเนาะ ตอนนั้นก็มากับลูกสาว กับลูกกิกกี้ เพิ่นอยากมานำแม่น้องแก้มบุ๋มบ่ให้มา น้ำหลายพี่น้องเอ้ย ย่างไปตามน้ำ ได้หน่อยได้หลายส่ำใดปะลุง นี่ หอยขี่กระต่าย ฮะ มานำกันพี่น้อง ได้เหนื่อยได้ลายสำใดปลาลุงปลา <laughs> บ้านเมืองกับปูนี่บ่
อืม
เอากระดอกกระดี่อะแทะ
ใช่
ป้าเบิ่งในนุช ป้าตอนนุช
เลิกบ่
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ป้า
อืม นี่อ่ะ
มานำกันพี่น้องหลายคน
อืม เก็บให้เราไหมฮะ อืมเอากระปูคือบ่มือทอดเนาะ
โอ้โห กระปูก็เอาแมนแมนเอามาทอด มาทอดกินแซ่บเสย
ได้กับแม่ปู เอากระดาษนี่เอาแกะ
อืม
ใช้เบื่อ หอยได้เด้
ตอนนี้กำลังพากันย่างพี่น้องเอ้ยมาหลายคน
เป็นโต๊ะเอิ้นคอยแล้วยังลูกโต๊ะมาแล้ว
มาแล้วหักเอิ้นแล้วจักสิมานำหรือบ่เฮาแห่งหาหมู่
แค่หุ่นเดียวถูกน้อยบ่เสียเอาให้เขาปนตกมันก็น้อยก็มาข้านกบ
เออ ฝนตกแล้วเออแม่น
แต่ว่าขากบไอ้ขาขาต้นโต๊ะนะคะมันออก อือ
ม่วนพี่น้องเอ้ยมาการ กระปูกระแป้งเอาให้เรียบ นี่หน่วยบางใหญ่มึงดูนี่
อืม
นี่ปลาลุงนี่ มันอยู่แบบนี้เนาะ จับมาเลย กระตาไม่น้องแกมบมพี่น้องก็ได้ลายเติบเนาะ ตอนนี้ก็สิพากันอวยเมื่ออะไรแหละปลาลุงเลยกระปูเฮาก็เอา
นั่นบ่แม่นนี่ตานี่ตาเขียด เออ ไงอ่ะ
อืม ตาแมงมุมก็มีว่าซั่น
เขียดบ่ลูก
บ่มีแต่ตาเขียดเด้อตาแมงมุมก็ลายเด้อ ผู้บ่จักตากันมั่วเนาะพี่น้อง
ตามกะ
อันนี้อะไร
เขาเคยเห็นหน้าในเจ้าปีเขาปี
คิดว่าแซงพี่ปอบพี่น้อง
ปีนั้นก็เหมือนแบบ
เขาลูกเบิ้งเขาน้อยปีเขาสุดเลย
พ่อทตอนแล้วก็พ่ออีพ่อบักต้อมเลย
ตอนนี้กำลังสิพากันเมื่อแล้วจ้า
ลูกเบิ้ง
ลูก พ่อ
มืด
มาต้อมมันเพิ่นข้าวเยื่องไปเอาเขียดก่อนค่ะ
มาแล้วปุ่มละถุง แล้วคนว่าแทงโคมมากมากมากจน แลนลงมาแล้วบาด
สบายดีเด้อพี่น้อง ยังกลางค่ำกลางคืนก็บ่ได้อยู่อ้าวสิโคมคันหน้าเลยมาแต่เบิ่งตัวเอง แม่นแม่น
แต่กลางเว้นมันเป็นยังบ่
เป็นยัง
กลางเว้นสิเป็นหยังกลางเว้น
โลก
กลางเว้นก็ออกมากเห็นแต่มันอยากตายเถอะนะติ
ออกมากินค้อนเขา
<laughs> ว่าแม่งแม่งอันนั้นแหละพี่น้องเอ้ย
อืม
บ้านใดก็สิมีกูหมองอะไร เนาะ นี่นี่นี่เลาะขึ้นไปนี่
อืม
หน้าผู้ใดแถวเฮาย่าง คันหน้าคือใหญ่แท้นี่ เออคันพาย <laughs> บ่
จ้า เหมือนล่มเลยพาลงไป
อ่า
มันโคม
เฮ้ยพอเขาจะได้หอยด้วยโคมกัน
โคมการหาเยี่ยมมันก่อนดู
ดึกมาเลยคือโคมกันนะ
หอยนะ
นั่นนะเพียงแม่ลอยบ่ อืมโคม
งูปลาบ่ อร่อยมาอร่อย
ปลา อืมบ่แม่นปลา บ่แม่นบ่
งูปลางูปลา
เอาเป็นเบิ่งมันเห็นหยัง งูปลา
งูตาแหหั่นเด้
อืม งูบ่
ยังยังบ่ได้เมื่อพี่น้อง
เอาปลาคอ
เลาะไปเรื่อยๆจ้า
มัน เอาปลาคอบ่ได้ เออเดี๋ยวไร เดี๋ยวเอาปลาคอ
ปลาขอนะสายหามจื้ออยู่บ่
จือแล้วบ่
<laughs> มักง่ายค่ะ เยี่ยงหาปลาขอพี่น้อง
ผู้อันผู้เข้ามาก่อนเนี่ยเขาไปแล้วบ่
เขาเห็นเขาก็หลัดนะเนาะ
อ่า
พวกผู้ชาย
มาหัน
เลาะเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย เอาเด้อพี่น้องคลิปนี้เฮาก็สิดำลาพาจากแล้วพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องแก้มบุ๋มเด้อป้าลุง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆสบายดีในสายนวดหอยนะลูกยังดู โอ้ยสำแสงพี่ปอบตกใจดิ ป้า ได้หลายเติบเนาะโตกันเนาะอืมหน่วยใหญ่เนาะ โอ้ โห อะไรพี่น้องบัดนี้ จักหาอยู่หากินเนาะ เมื่อนี้ก็ลูกกี้อยากมานำก็บ่ได้มานำพี่น้องญาติงูเพราะว่างูหลาย เห็นบ่หามปลาขอนะหาม